แล้วก็มาพบกับช่อง เอ็น เค เอ็น เค News นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เอ่อท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ค่ะ ท่านผู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมนายณัฐเนศศรีน้ำคำนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคนาครับ
ค่ะ วันนี้เรามีการจัดกิจกรรมอบรมนะคะ เป็นอบรมเกี่ยวกับอะไรคะท่านผอ
วันนี้อบรมเกี่ยวกับการสร้าง เด็กรุ่นใหม่ด้วยการประชาสัมพันธ์แบบออนไลน์ การทำวิดีคลิปวิดีโอ การตัดต่อคลิปวิดีโอ การทำลง YouTube การ เพื่อเป็นพื้นฐานในการที่จะสร้างให้พวกเราเป็นยูทูบเบอร์น้อย เพื่อสร้างอนาคตในโลกดิจิตอลนะครับ หาเงินโดยไม่ต้องออกแรงครับ
ค่ะ ท่านผอคะ เข้ามาเอ่ออบรมให้โรงเรียนเรา ท่านผอคิดว่ามันจะมีประโยชน์กับโรงเรียนเราในอนาคตอย่างไรบ้างคะ
โอ้ยสุดยอดมีประโยชน์มากเลยครับ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ท่านศึกษานิเทศเฉลิมชัยถึงดีกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนมมาอบรมให้พวกเรานี่ประโยชน์กับโรงเรียนเนี่ยสุดยอดมากตั้งแต่แรกเลยโรงเรียนจะได้มีนักข่าว น้อยๆหลายๆนักข่าวเป็นสิบยี่สิบหลายๆนักข่าวนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงกิจกรรมดีๆของโรงเรียนออกสู่ภายนอกให้ชุมชนให้โลกได้รับรู้ว่าหนองคนาเรามีอะไรดีนี่นะครับ
ค่ะท่านผอคะทุกวันนี้เอ่อโลกของเราก็ก้าวสู่เข้าโลกแห่งเอ่ออินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่า สี่จี ห้าจี ค่ะ ท่านผอคิดว่าการที่ตัดต่อคลิปเป็นการทำคลิปลงยูทูบเบอร์เนี่ย ท่านผอคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อตัวนักเรียนอย่างไรบ้างคะ
นักเรียนอย่างน้อยนักเรียนที่บ้านนอกบ้านนาติดชายแดนอย่างเราหนองคนาจะได้ไม่เป็นหนองคนาอยู่ในป่าในดงอีกต่อไปอันดับแรกเลยจะเป็นหนองคนาที่โกอินเตอร์ ใครอยู่ประเทศฝรั่งเศสอยู่สหรัฐอเมริกาก็รู้จักนักเรียนเราที่หนองคนาด้วยยูทูบเบอร์น้อยนี้นะครับด้วยระบบ สี่จี ห้าจี นี้ด้วยการอบรมในครั้งนี้จะทำให้หนองคนาเรา โลกรับรู้
ค่ะเห็นไหมล่ะคะว่า เราไม่เราไม่ต้องที่จะต้องเรียนสูงสูงมาก แค่เรารู้จักการทำมาหากินที่สุจริตค่ะ ทุกวันนี้โลกเอ่อโลกของเราได้เข้าเข้าสู่โลกแห่งเอ่ออินเทอร์เน็ตนะคะค่ะ การตัดต่อคลิปนี่ก็สามารถหารายได้เสริมเพราะว่าทุกวันนี้ แค่ตั้งกล้องลงเอาลง YouTube แล้วก็มีรายได้เข้ามาค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้คนคนเราก็ได้เข้าไป เข้าไปในช่อง YouTube ค่ะ เพื่อไปดูเป็นรายการบันเทิงค่ะ เป็นการทำมาหากินแบบสุจริตค่ะ เพียงแค่เราตัดต่อคลิปเป็นมีความรู้รอบตัวค่ะ ค่ะ ก็จะขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ